สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับความกรอบหวานของผักกินใบนะคะ ในถังนี้ก็คือเป็นน้ำหมักผลไม้นะคะ ผลไม้ที่มีรสหวานนะ พวกมะละกอ ฟักทอง แตงโม แตงไทยนะคะ ที่สุกแล้วแล้วก็กล้วยนะคะท่านผู้ชมก็คือเอามาหมัก อันนี้ประมาณเป็นปีแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่เราก็จะตักไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะไม่เอา ละลายไปเยอะแล้วนะคะเนี่ยจริงๆแล้วคือ เศษผลไม้เยอะมากค่ะนี่ประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยมันจะได้แบบนี้อันนี้คือน้ำหมักผลไม้นะคะฮอร์โมนผลไม้นะที่เล็กเรียกนะคะเอาไว้รดบำรุงผักกินใบ ใส่มะนาวมะเขืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะเร่งการเจริญเติบโตทำให้รสชาติดีหวานกรอบแล้วก็เร่งดอกทำให้แตกยอดใหม่ได้ดีมากๆเลยค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเล็กจะพาไปนะคะว่าเล็กรดด้วยอะไรอีกนะคะไปผสมกับอะไรในการบำรุงผักนะคะไปดูกันเลย นี่เดินมาทางนี้ค่ะ ก่อนไปให้ชมนะคะนี่คือมะนาว มะนาวที่เล็กตอนกิ่งเองนะคะ อันนี้คือเราจะทำให้ติด ลูกเลยนะมีดอกออกแบบนี้ก็คือจะบำรุงนะคะใส่ปุ๋ยดีๆแล้วก็ดินด้านล่างน่ะคือเราผสมดินเองนะคะหมักดินจากใบไม้เศษอินทรีย์วัตถุแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือปุ๋ยคอกนะคะตัวนั้นจะมี เอ็น พี เค เนาะปุ๋ยจะได้จากปุ๋ยคอกนะคะจะเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้ปุ๋ยขี้หมูยิ่งดีนะคะขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวขี้ควายได้หมดขี้ค้างคาวนะคะก็คือผสมกับดินของเรามันจะทำให้มะนาวเราไม่ร่วงนะคะ ถ้าปุ๋ยดีมะนาวไม่ร่วงเนาะแล้วก็อันนี้เหมือนกันค่ะคุณนายตื่นสายนี่กำลังสวยมากๆเลย นะคะแล้วเนี่ย นะคะผักกินใบต่างๆนะคะ นี่ ขึ้นฉ่ายค่ะ สวยมากในกระถางนะคะ นี่กำลังจะงามอันนี้เป็นกระถาง อัจฉริยะนะคะตรงนี้นี่เองที่เขาทำนะคะนี่เล็กซื้อมานะ รู้สึกว่าจะจากดูโฮมนะคะจนเก่าแล้วจริงๆมันเป็นสีขาวเนาะอันนี้ก็คือรดน้ำไว้ตลอด เนี่ยค่ะใส่น้ำลงไปเนาะน้ำมันก็จะซึมขึ้นมาตรงเส้นได้นะคะ เนี่ยนี่ก็จะปลูก หญ้าแห้วหมูค่ะ ปลูกลงขวดพลาสติกหกลิตรนะคะ ขวดพวกนี้เล็กจะชอบมากเลยคือ มันแบบได้กระถางแบบมาฟรีๆเลยนะคะก็จะตัดใหญ่นิดนึงด้านล่างก็เจาะรูเยอะเลยนะคะ เจาะรูเยอะเลยเพื่อให้ระบายน้ำแล้วก็ดินนะคะดินจะดำ เนี่ยปลูกใส่กระถาง เนาะ นั่นเหมือนกันค่ะอันนี้กระถางเล็กๆค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ โอเคทีนี้มาดูว่าเล็กทำยังไงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือน้ำซาวข้าวเนี่ยจะเข้มข้นมากด้านล่างนี่จะขาวแล้วก็หอมด้วยนะคะน้ำซาวข้าวเล็กจะใส่นี่ค่ะน้ำหมักลงไป ใส่หมดเลยนะคะ ใส่หมดเลย กะประมาณเอานะ นะคะ ก็จะทำแบบนี้ แล้วก็รดนะคะ รดลงไปไม่ต้องเยอะ อันนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยเนาะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็สัปดาห์หนึ่งอะทำประมาณอย่างต่ำสองครั้งนะคะ ผักจะงามโตไวมากค่ะ เดี๋ยวเล็กพามาดูทางนี้ อ่ะ จริงๆเล็กจะใส่บัวนะท่านผู้ชม จะใส่บัวในการรดนะคะ บัวที่รูใหญ่ๆหน่อย เนี่ยค่ะ ผักงามมาก นี่ เราปลูกแบบอินทรีย์เลยนะคะ ผักชีได้แดดนะคะ เล็กก็ใช้สูตรนี้ หมักเลยนะคะ ผลไม้สุก ใส่เลย ผักกรอบหวานอร่อยมากค่ะ เห็นไหม ต้นกล้าเล็กๆของผักกาด อันนี้คือจิ้มนะคะ ให้มีดินไปแล้วเราก็เอามาปลูกนะ ตามช่องว่างอย่างนั้นได้เลย สะระแหน่ต้น โหระพาก็งามมากเลยค่ะ นี่หวานลงนะคะ พวกสลัด เห็นไหม เริ่มที่จะเกิดแล้ว ถ้าเม็ดดีก็คือมันจะเกิดเลยนะคะ อันนี้มะเขือ มะเขือ จริงๆแล้วก็ตัดใบออกนะคะ คือให้มันโดนแดดเนี่ยเห็นไหม ติดแล้วค่ะท่านผู้ชม เนี่ย นี่เดี๋ยวก็ติดลูกนะคะ ลูกนี้มะเขือขาวแบบนี้มะเขือเปราะเงี้ยจะหวานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกพันหนึ่ง เนี่ย อันนี้เล็กจะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ ก็เลยไม่เก็บเพราะมันแก่ละ อ่ะ อันนี้ร่วง โดน เอ่อ แมลงมากัดนะคะ เล็กเห็นอยู่ช่วงกลางคืน กัด ทีนี้มันก็เลยร่วง อ่ะ ดึงออก อย่าให้แตกยอดใหม่นะคะ เนี่ยมะเขือ อันนี้เป็นโหระพาค่ะ ปล่อยให้มีดอกนะคะ เล็กจะได้เก็บเมล็ดไปหว่านอีกนะคะ ปลูกกินเองเลย อันนี้ก็เป็นกระเพราสีแดงเป็นยานะคะ อันนี้ก็เป็นผักโขมสีแดง อันเป็นหญ้าเทวดา นี่เป็นแตงโม แตงโมนะคะ อ่ะ นี่ก็เยอะเลยค่ะ ผักโขมขาว ออกดอกละ นี่ก็เป็นคะน้าค่ะ เนี่ยมะเขืออีกพันหนึ่ง ที่เป็นลายๆค่ะ คางกบ แต่ว่ามะเขือพันธุ์ขาวเมื่อกี้จะอร่อยกว่าเนี่ยค่ะ ติดลูกเต็มเลย สวยด้วย นี่เล็กไม่ได้ใช้ยาแบบไล่แมลงนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะว่าใช้วิธีการปลูกดอกไม้ไว้เยอะๆนะคะ ดอกไม้จะเยอะมากสังเกตไหม ฝั่งนู้นก็เหมือนกันแพงพวย ดูหนอนตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ หนอนเขาก็จะไปจับอยู่กับดอกไม้ หนอนตัวอ้วนๆอยู่ตรงนั้นน่ะ มากินแพงพวย <laughs> ต้นนั้นโดนกินไป เดี๋ยวต้องจับไปแล้วนะคะ เห็นไหมก็จะใช้วิธีนี้นะคะ นี่แหละ จริงๆใส่บัวนะเล็กจะลดให้ท่านผู้ชมดูประมาณนี้เพราะว่าน้ำหมักผลไม้เป็นจุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆมันก็จะกระจายตัวไปเองบำรุงดินไปในตัวด้วยนะคะไม่ทำให้ดินแน่น เนี่ยรดไปอย่างนี้เลยสวย นะคะนี่ปลูกผักกินเองง่ายๆเนาะกระถางขาวนี่เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาไว้ปลูกพวก กะหล่ำหรือว่าพวกผักสลัดนะคะ เตรียมมาแล้วเนี่ยจ้ะ ทางนี้ จะรดพวกหอมก็ได้นะ นะคะ พวกหอมนี่ผักกาดค่ะท่านผู้ชม ผักกาด ผักกาดในกระถางนี่เห็นไหม กระถางนะคะ รดลงไปได้เลย นี่ค่ะบำรุงก่อนเราเก็บกินนะคะ นี่หอมค่ะ นี่ มะเขือในกระถางค่ะ อ่าพริกกำลังสวยนะคะ พริกกำลังสวยเลยส่วนหอมเล็กถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้แล้วอันนี้คือกำลังจะฟื้นตัวใหม่เพราะว่าเด็ดไปกินนะคะกำลังแตกยอดใหม่ อีกแล้วนี่พริกสวยค่ะดู นี่ผักปลังนะคะมะเขือ อันนี้พริกค่ะ พริกกำลังเล็กเด็ด เด็ดใบออกนะคะ นั่นจะเป็นสตรอเบอรี่ เนี่ยค่ะก็ทำสูตรนี้เลย ลดลงไปเลยค่ะ นี่ปูเล่ นะคะ เป็นเหมือนคะน้า รสชาติเหมือนคะน้าแล้วก็เก็บกินด้านล่างได้เลยนะคะ สวยๆทำแบบนี้เลยค่ะก็คือรดวันนี้เก็บกินได้เลย มะเขือเริ่มออกดอกแล้วค่ะเดี๋ยวก็ติดลูกให้กินทางนู้นก็มีลูกแล้วนะคะ เก็บกินปลูกแค่ไม่กี่ต้นก็ได้กินตลอดเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นถั่วพุ่ม นี่ ถั่วพุ่มค่ะ นี่ค่ะปลูกผักกินเองเดี๋ยวจะเอาแกลบนะคะมาโรย เพื่อป้องกันหญ้าค่ะอันนี้ยิ่งเป็นหญ้าแห้วหมูนะคะ หญ้าแห้วหมูนี่บอกเลยว่ารากยาวเกิดง่ายนะคะ ก็จะกลุ่มหญ้านี้เป็นถั่วพุ่มค่ะ ไม่ต้องมีค้างนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นกล้วยค่ะ กล้วยหอมเขียวหอมอร่อยมากนะคะจริงๆอีกต้นหนึ่งอะเครือใหญ่มากอันนี้คือน้องสาวพี่สาวออกไปแล้ว <laughs> กลุ่มเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็กำลังบำรุงนะคะ ใส่ หญ้านะคะให้เป็นอินทรีย์วัตถุแล้วก็เศษอาหารด้านล่างค่ะ ทีนี้จะบำรุงให้หวานแล้วก็ลูกอ้วน ใหญ่นะคะนี่ ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือสูตรที่ เล็กทำเป็นประจำนะคะ รสอะไรก็ได้เห็นไหมมะนาวแตกยอด นะคะ เยอะมาก แล้วก็มะนาวอีกต้นหนึ่งคือออกดอกเต็มเลยนะคะ สูตรนี้เลย สูตรปุ๋ยธรรมชาติที่เราทำเองนะคะ ประหยัดเงินด้วย เนาะอันนี้มะละกอค่ะกำลังงามมะละกอพันเตี้ยนะคะ แล้วก็มันญี่ปุ่นตรงนี้มันญี่ปุ่นเล็กเก็บไปแล้วอร่อยมากหวานมากนะคะ ยังเหลืออยู่เหลือต้นพันธุ์ไว้เนาะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาดายหญ้าออกนะคะ แล้วก็จะปลูกผักลงไป แล้วก็อันนี้เป็นคะน้าค่ะ คะน้าในถุงดำนะคะ นี่ ถ้ามีผักโขมผักโขมก็มี มาเกิดแบบนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ สวยๆ นี่ ปลูกผักกินเองค่ะ ของเล็กจะผสมแกลบ ทรายเพื่อทำให้ดินเย็นนะคะ แล้วก็ดินจริง แกลบดำ แกลบดิบนี่แหละค่ะ ผสมกันเข้าไปนะคะ วัสดุปลูกของเล็ก แล้วก็คลุมฟางนะคะ ตรงนี้หญ้าจะเยอะมาก เล็กก็เลยปลูกมันคลุมหญ้าไว้นะคะ แล้วก็เอาผักกาดเนี่ยย้ายต้นกล้ามาใหม่ เดี๋ยวก็สวยเหมือนทางฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ นี่คือสูตรที่ทำให้ผักสวยปลูกผักกินเองแบบปลอดภัยนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไป รดน้ำใส่ปุ๋ยต่อนะคะสำหรับผักสวยๆ แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ